ยันมันไม่มัน
กลัวได้ไง
เออมันเลือกด้วย
เที่ยววันเกิดนะฮะ ครบรอบ หกสิบ ปี เดี๋ยว run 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 Birthday to you.
เสร็จแล้ว
Forest Zone.
ตัวนี้จะมีช้างเดินครับ เพราะว่า มันยังสวนอยู่ได้ครับเนี่ย ก็ต้องปีนไอ้นี่มาอีก วัยรุ่นหลับได้ไหมเหมือนนั่งเดินเหมือนนั่งเปลอะแกว่งไปแกว่งมา
ระวังอะไรนะ เหยียบผีเสื้อ โอ้ really เหยียบผีเสื้อได้ด้วย
ใช่ผีเสื้อมันชอบมาอยู่กลางถนน
โอ้ว้าวเหมือนเหมือนไปนี่เลยอะนะเนาะ
เออ
หนังของผู้ชายคนนั้นอะที่มันไปตกใน forest อะ
เอา
ที่มันโดน ที่เลย
Jungle.
เออ jungle อะไรนะ
That's what.
เออใช่ใช่เนี่ยจำได้
Ah, Jumanji.
เออเออเออ
โอ้โห โอเค โอเคโอ้ย โยกมากเฮ้ยเดี๋ยวระวังตัว เสียระวังตัว
ยันมันไม่มัน มันเป็นอะไรที่ไม่เจอ
โอ้โห
มันจะเริ่มเห็นแล้ว
นี่เป็นไงหมอก
อืม
ด้านซ้ายหมอกเยอะแยะเลย
เริ่มเห็นหมอกแล้ว ใกล้ละใกล้ละ
เห็นหมอกไหมวัยรุ่น
เริ่มเห็นหมอกแล้ว
มี มีหมอกด้วยมีอากาศปิดด้วย เพื่อชีวิต ไปหาที่กางเต็นท์ก่อนเลยงานเรา
ถึงแล้วครับมรดกโลก กลุ่มป่าแก่งกระจาน
สัญญาณมีแล้ววัยรุ่นแต่ใครจะเช็คเน็ต
มาแล้วครับ ถึงแล้วครับ เขาพะเนินทุ่งนะครับมาถึงกันแล้วต้อนรับสามสาวสู่เขาพะเนินทุ่งนะครับมี
นู่น
พี่เลนะครับ
เจออะไรไปก่อน
พี่เลเป็นคนขับรถ โฟร์ วี Drive พาขึ้นมา นั่นไงอยู่นู่น นี่ นี่ไง เข้าใกล้ได้ไหมเนี่ย
พี่มาบ่อยเหรอ
มาครั้งที่สามจ้ะ
อ๋อ ทุเรียนตัวหนึ่งมีไหมครับ
เออจะมีตอนเช้ามีสองแม่ลูกมาค่ะแต่เข้าไปแล้ว แล้วเขาจะไปกินตรงนั้นเศษอาหาร
เดี๋ยวมันมุดเข้าเมงเข้าไม่ได้เลยเนาะ
ฮัลโหล เสีย เรีย มามา เรีย อืม ทดลองนอนนะครับ ดูนะครับ ทุกคนอยู่ข้างนอก
ดูดิดูดิ
มันเลือก
ด้วยนะ
เออมันเลือกด้วย แต่น้องเขาบอกแล้วว่าต้องให้มัน
โอ้ โอ้ ดูโตเลย นี่ของอีกเต้นหนึ่งของผีที่มาก่อนเรา เดี๋ยวออกมาดูนะ เฮ้ย
ได้เนี่ย มันได้นะ
ได้แล้วได้แล้ว คาบไปแล้ว
แล้วมันเหมือนโจรมืออาชีพอะ
ลมแรงมาก นี่หกโมงเช้าแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปดูทะเลหมอก เข้าห้องน้ำก่อนครับ สวัสดีครับ ไม่ได้นอนทั้งคืนเลยครับ หมีมันขึ้นมาแย่งอาหารตามเต็นท์
แต่ไม่เอาของมีประโยชน์
ขึ้นมาทั้งสามรอบ แล้วบังเอิญมันเป็นเต็นท์ติดกับเรา ของเรานี่หมีจะต้องการผ้าเช็ดตัวไม่รู้จะเอาไปทำไมนะ ก็งงเหมือนกันนะ ครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับ อันนี้ขอแนะนำตัวนะฮะ คุณผู้หญิงครับหมอปรียนะครับ อันนี้พามาเที่ยววันเกิดนะฮะ ครบรอบ หกสิบ ปี พามาดูเด็กๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นเต็นท์ที่โดนหมีรื้อนะครับ ส่วนของเราก็โดนผ้าเช็ดตัว หมีอยู่ข้างล่างนี่ครับ ตอนนี้เราแพ็คของเสร็จแล้ว กำลังจะเดินหน้าต่อไปดูทะเลหมอก เก็บ จะไปดูทะเลหมอกนะครับ คือ Morning ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งครับ เด็กๆ หน้าตาไม่สดชื่นเลย นอนเต็นท์ครั้งแรก สวัสดีครับ
It's like we are not even in Thailand.
Yes, you're in Japan.
That's very far. มันเป็นรีสอร์ท proper เลย มันอยู่สูง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยหมอกเยอะมาก อาหารชาวเขา อร่อยเนาะ local taste มากนะ โอเคครับกำลังจะกลับ ประมาณเก้าโมงเช้านะฮะคน ล็อตใหม่ทยอยมาวันนี้วันเสาร์ แน่นมากครับ หมอกยังไม่จางเลยครับ
มาเช้า เรามาวันที่สิบสี่
เออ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  รักเก่งมาก มีความสุขมากๆแต่ว่าแบบก็เล็กหน่อยนะคะ เพราะว่าสั่งเขากระทันหันเมื่อวาน
เก่งมากเลยค่ะต่อเลยได้ไหมคะ
ได้ Happy birthday to you Happy birthday to you
เจ๋งเจ๋งค่ะเค้กน่ารัก
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
อยู่โดนแกล้งเหมือนนั้นเลยอ่ะอวยพรนะคะอวยพรนะคะ
ขอให้อะไรคะ เขินอะไรลูกเตรียมกันไว้แล้วขอให้อะไรคะ
คือนอนอยู่ตรงนี้
ขอให้อะไรคะ
เล่นเกมใช่ไหมเนี่ย
ขอให้อะไรคะ